ประตูบานใหญ่ปิดลงทว่าคนที่ยืนพิงกลับมีรอยยิ้มกว้างระบายขึ้นบนใบหน้า ทองยิ้มอย่างหยุดไม่ได้ แม้ยังไม่รู้ว่าใช่แน่หรือไม่ แต่หัวใจเขาก็เต้นรัวเร็วอย่างห้ามไม่อยู่ คือความตื่นเต้น ยินดี ชุ่มชื่นใจ เสมือนหัวใจนี้กำลังเติบโต ผลิใบและออกดอก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ แห้งแล้งเหลือทน ทองรับรู้ได้ว่าทั่วทั้งร่างสถาน มีความอบอุ่นแผ่ซ่านทุกอนูเนื้อ รอบกายราวเกิดแสงน้อยใหญ่ เสมือนมีหิ่งห้อยนับร้อย กระพริบระยิบระยับอยู่ตรงหน้า ด้วยหญิงสาวร่างเล็ก หน้าตาจิ้มลิ้มที่นั่งเคียงข้างคุณป้าส้มจีนนั้น ลูกจันเหลือบตาขึ้นมองคุณพระนายรูปงาม ก่อนจะรีบหลุบตาลง ด้วยสายตาหยอกเย้านั้น ส่งผลให้ขนกายทั่วตัวลุกพึบ อาการสะบัดร้อนสะบัดหนาว เข้าจู่โจมกายหล่อนอีกครั้ง เข้าใจได้ในครานี้ว่าอาการที่หล่อนเป็น เรียกว่า สถานสายตาชาย นี่คือสิ่งต้องห้ามสำหรับแม่สื่อตามที่คุณป้าสอน หล่อนจะพึงใจในชายผู้ว่าจ้างไม่ได้ จำต้องรีบสลัดไล่ความรู้สึกนี้ให้เร็วไว เพราะหล่อนมีหน้าที่เป็นแม่สื่อแม่ชัก มิใช่มานั่งให้คุณพระนายดูตัว